ลงผิวอยู่กำลังลงผิวโดยพี่อุ๋ยนะคะ เป็นนางงามเก่านะ
ใช่ไหม
นางงามหัวเรือนะนี่
เออ คนอุบลอัน
นางงามหัวเรือนะเขามีตำแหน่งนะ
คนอุบลแบบโปรโมทเนี่ยเพราะว่าข่อยหัวแตะมาอยู่ของโบจาก
โปรโมทยังไง ให้โปรโมทแบบไหน
อ่ะ โปรโมทไปเลย อะไรรู้จักเขาพูดไปเลย
อุบลนี่นะ งามล้ำกับเทยสวย
อืม
จังที่สุดก็อุบลนี่แหละค่ะ
โอ้
นี่อันนี้แม่อุ้มนะคะสะแม่อุ้มเอี่ยม อันนี้แม่อุ้มเอี่ยมันะคะฝาก
สวัสดีคร บจากช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL ครับ
ช่องช้างจักรพันธ์นะคะ หรือแม่อุ้มเปิดหีของเรานี่เองนะคะ นี่เป็นฉายาค่ะ
ช่อง YouTube ก็เลยจิปิว
แม่แม่อุ้ม แม่อุ้มยี่สิบบาทของเรานะคะร้อยหนึ่งแล้วเหรอคะแม่ร้อยหนึ่งแล้วนะคะ
ร้อยหนึ่งแล้ว
ไม่เจอสามสี่เดือนอัพแล้ว อันนี้แม่แม่อุ๋ยของเราค่ะ ร้านร้านเจ่วฮอนใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เจ่วฮอนที่ไหนคะ
อ่าแถวกรมทางหลวงวรินทร์ค่ะ
กรมทางหลวงวลินทร์นะคะฝากด้วยนะคะ
หรือว่าแจ่วฮ้อนไอถุงข้าวน้ำเสียบนะครับ
เออฝากด้วยนะคะ ตอนตอนนี้กำลังเรียกแล้ว
ไปกินมาแล้วพี่น้องว่านแซ่บแซ่บ
กำลังตีค่ะกำลังตีแต่ว่าฝาก เดี๋ยวตอนนี้
นี่ไง นี่ไง
เริ่มเริ่มเรียกแล้ว เริ่มเรียก
นี่ไง นี่ไง นี่ไงเจ้าของ
อันนี้เจ้าของค่ะ แม่เปิ้ลนะคะแม่เปิ้ลจะเป็นคนนี่ชุดสวยๆหน้าสวยๆใบหม่อมเปิ้ลเลยค่ะ
เออแม่ปะ ติด ติด ติดตามชมได้ทางช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆกำลังเรียกแล้วยายสร้าง
ช่อง YouTube นะครับ ฮะ
ฉันพามาดูตรงนี้ ตอนนี้เร่งแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เขารีบ speed กันตอนนี้ถึงช่วง speed แล้วนะคะคุณกิตติ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้รีบมากเพราะตอนนี้ตัดสิบเอ็ดคน คราวนี้จะมาคำถามใช่ไหม
น่าจะคำถาม
คำถามจะมาคำถามแล้ว
คำถาม
คราวนี้เราจะจะมาดูตรงนี้แหละไหวพริบของแต่ละคนไม่เหมือนกันคำถามจะเป็นยังไงลองมาดู แต่ว่าคำถามบนปีก่อนคือแบบ น้อยคนนะจะตอบได้ แต่เจเล่ก็ตอบได้ รอดูเดี๋ยวจะ
อาทิเช่น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถามเจเล่เจเล่จะตอบไหม อย่าช็อตไมค์นะ
ไปเลยเหรอ
ให้คิดลาย บนผ้าไหมกาบบัว จะคิดลายอะไร เพราะเหตุใด
เจเล่ขอยกตัวอย่างมาที่หนึ่งหนึ่งลายเป็นลายของหม่อมเจียงคำคือสร้อยดอกพร้าวนะคะ เสริมด้วยตีนตัวสวยๆของทางผ้าไหมทางสำโรงของเรา มีไหม
อำเภอสำโรง
อำเภอสำโรงของเราค่ะ มีไหมสวยๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมายค่ะ เจเล่ขอยกตัวอย่างสร้อยดอกพร้าวของหม่อมเจียงคำนะคะ เป็นการผสมผสานค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างกาบบัวแล้วก็เป็นการประยุกต์ค่ะ
ขนลุกขนลุก
จะเป็นลายตัววีลงมาอย่างนี้ค่ะ เป็นสร้อยดอกพร้าวมีหลากหลายสีค่ะ จะเป็นสี สีสีกะปิก็สวยค่ะ สีชมพูก็หวานนะคะ เดี๋ยวเจเล่จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพามาส่องดูคลิปหน้านะคะ เจเล่ก็ขอฝากเป็นลายสร้อยดอกพร้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลายสร้อยดอกพร้าวของหม่อมเจียงคำ
ใช่ค่ะ
ตบมือปาด
ไม่ช็อตเห็นไหมไม่ช็อตไม่ช็อต
ไม่ช็อตไม่เลยอุ้ยนางงามเกาอีหลีพี่น้อง
ไม่ช็อตนะนางงามเก่าอีหลี
นางงามเกาอีหลีตะกี้มันกับผมยาวเนาะหน้ามามัดแกะ
ตอนนี้วิ่งมาก ตอนนี้ตอนนี้ speed มากค่ะ ตอนนี้คือ speed มาก ทุกคนคือ speed มากสิบเอ็ดสาวงามคือ speed สุด
ใช่ไหม อืม อันนี้คือเหมือนเหมือนช่องเรามาตะลุยอะไรก็ไม่ตะลุยแบบตะลุยกองนางงาม
คือ อันนี้ อันนี้คือจริง ๆ อันนี้คือหลังหลังเวทีนางงามจริง ๆ คือมันจะวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ มันจะวุ่นวายจะชนทุกอย่างแข่งกับเวลานี่ไม่ได้นะคะเซ็นเซอร์เปิดให้ดูไม่ได้จริง ๆ
อันนี้เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดพาดหัวข่าวนางงามทำอะไร
อันนี้เซ็นเซอร์นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ โอ้ยกองช่องไฟกันเลยสิปิว
อะตอนนี้ตอนนี้สปอนเซอร์เราพักผ่อนแล้วนะคะ มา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 พามาดู ตอนเราเรา pan ตรงนี้ไม่ได้ เรา pan ตรงนี้ไม่ได้
แผนแผนตรงนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวช่องปิว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวช่องฟิวระวังเห็นขวดอันนี้นะ อันนี้อันนี้เข้ายี่สิบคนนะคะ อันนี้ช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL นะคะ
อ๋อ top ยี่สิบ top twenty นะครับ top twenty
อุ้ย เราเราจะเปิดจะเปิดตัวเลยไหมเนี่ย
ธิดาจำแรง
เปิดตัวแฟนคลิปนี้เลยไหม
โอ้มึงอย่าเปิดตัวเลยมีแต่พุง
อันนี้คือเข้า 20 คนแล้วนะคะก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วไม่เสียใจ
อืม top twenty นะครับ
ไม่เสียใจค่ะ อันนี้เป็นพี่สาวของน้องเจเอง
โอ้ไม่ใช่ง่ายๆ นะที่จะเข้า
อันนี้เป็นพี่ อันนี้เป็นพี่สาวของน้องเจเล่เองนะคะ พี่จอยลี่นะคะ ฝากด้วยนะคะ ร้านเสริมสวยนะคะ จอยลี่นะคะ
ร้านเสริมสวยจอยลี่นะครับอยู่เมืองอุบลเลยบ่
จอยลี่นะคะเดี๋ยวเรา อยู่เมืองอุบลค่ะ อยู่ตลาดนิกรบิ๊กซีเลยค่ะ
โอ้ยว่าลิ้นตอนนั้นนี่ก่อน
อืม
บ่แมน
มีค่ะ
นี่ก่อนบิ๊กซี่ตีอันนั้นมันเจริญศรีเลยเนาะ
เออ
โอ้ขอโทษเด้อคนหลงตลาด
อย่ามาถอดอย่ามาถอดค่ะ
นี่สู้ๆนะครับปีหน้าเอาไหม
ตอนนี้
ว่าเป็นปีหน้าดอกเร็วๆนี่
คือคือภาพน้องเคยไปได้
เอานี่ดี
น้องสาวนะคะ เป็นน้องสาวอยู่ที่วงเนาะเป็นยังไงลูกวันนี้
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น แต่แม่ดูแต่แม่แต่แม่ดูโดยรวมคือวันนี้หนูทำดี
ใจสั่น
หนูทำดี ถือว่าประทับใจ ประทับใจเลยแหละ ที่ก็มีคนเราเนาะเวทีแรกก็จะมีตื่นเต้นมีนู่นมีนี่กันบ้างแต่มันคือประสบการณ์ ถ้าไม่มีครั้งที่หนึ่งก็ไม่มีครั้งที่สองครั้งที่สาม่
ใช
ทุกก้าวก้าวแรกมักยากเสมอค่ะ เหมือนที่หงจื้อเคยกล่าวเอาไว้นะคะ
อือฮึ กล่าวไว้ว่า
ว่านั่นแหละค่ะ อย่ามาเร็วทีหลังเลย
ช็อตแล้วหนึ่ง
ช็อตแล้วหนึ่ง
ช็อตไมค์แล้วหนึ่ง
มันคิดไม่ทัน แต่วันนี้ไม่เป็นไรไม่ไม่เสียใจ ไม่เสียใจทำดีที่สุดแล้ว
ใช่
วันนี้เต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่สำหรับแม่แม่ให้เต็ม เพราะว่าน้องทำดีมาก
เวทีแรกด้วย
เดินสวยนะหนึ่งหนึ่งต้องชมน้องคือน้องเดินสวย
เดินสวย
ทุกอย่างคือดี ไม่เคยขึ้นเลย น้องไม่เคยขึ้นเวทีนางงามเลย แต่ว่าน้องน้องได้มาขึ้นเวทีนี้เวแรกสำหรับอันนี้นะ มองว่าเวแรกของน้อง
มีใหญ่
ใช่ เป็นเวจังหวัดได้ไหมพี่กายเป็นเวจังหวัดเลย
แล้วก็ จะบอก จะไอจะบอกจะบอก FC ว่า น้องหน้าออริจิ
ไม่มีซีรีส์อัน
อิริจิออริจิมากๆเดี๋ยวให้ดู
อันนี้ไม่มีซีรีส์อ่ะเดี๋ยวให้น้องนี่ก่อนอ่ะลูกหันหน้ามาหาแม่หน่อย
ออริจินะครับ
ดูเลยค่ะ
ไม่มีอะไรในใบหน้าเลย
ไม่มีอะไรในใบหน้านะคะ
อันนี้คือหน้าสดสด
แต่ปีหน้าไม่แน่
แต่ปีหน้าไม่แน่
แต่แต่บอกเลยว่า พี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงพี่สกายเนี่ยก็มีโครงการที่จะต่อยอดน้องนะแม่เนาะจะจะต่อยอดน้องขึ้นไปอีกค่ะ
ต่อยอดแน่นอน
แล้วจะต่อยอดน้องขึ้นไปอีกเยอะก็เรารอดูรอติดตามนางงามคนนี้ด้วย ฝากน้องด้วยเนาะน้อง
ยูกิ
น้องยูกิของเรานะคะ
ออนซินีทิมทองนะครับ
ใช่ค่ะ สาวหางเครื่องสาวสวยของเราค่ะ
แมน
ลูกสาวนะคะ
ต่อยอดแน่นอน
ต่อยอดค่ะ เราก็สนับสนุนน้องไปเรื่อยๆ สนับสนุนน้องนะคะตราบชีวิตจะหาไม่นะคะตราบชีวิตจะหาไม่
ฮะ ตราบชีวิตจะไม่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้เขาขึ้นสิบเอ็ดคนแล้วเราเราเราไปดูไหม
สิบเอ็ดขึ้นไป
ตอนนี้กี่กี่นาทีแล้ว
อีกนาทีหนึ่งอยู่อยู่บริเวณนี้ก่อน
อ่ะโอเค อ่ามาอีกนาทีหนึ่งมามามาอีกหนึ่งนาทีนะคะ
โอ้ยน้ำกว่านี้เจเล่ดีก็เมื่อยแล้วล่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ฝนแล้วจะบอกว่าวันนี้นะฝนตก
อ๋อแบต
ฝนตกแรงมาก ตกตั้งแต่เมื่อคืนไม่หยุดเลยเนาะแต่นางงามวันนี้มาก็สี่สิบสี่สิบเกือบห้าสิบคนนะ ก็มามาเยอะสี่สิบเจ็ดคนเนาะ
สี่สิบเจ็ด ใช่
สี่สิบเจ็ดคนก็มาด้วยความใจสู้มาก วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นนางงามใจสู้กันทุกคนเลย เพราะว่าฝนหนึ่งฝนตก สภาพอากาศไม่อำนวยเลยบอกตรงๆ
อือฮึ
แล้วก็สถานที่เราก็ค่อนข้างจะเล็กนิดนึง เล็กนิดนึงในการเดินการอะไรอาจจะยากเพราะว่าเราต้องใส่ส้นสูงตู้ปลาเก้านิ้วนะในการเดินนะคะ
อืม ใช่
แต่ว่าก็วันนี้ทุกคนทำดีหมด ทุกคนทำดีทุกคนเลย ดูจากผลงานทุกคนแล้วคือไม่ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นเวจังหวัดนะคะ อย่าลืมเนาะโอเคระวังอันนี้สปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์ชุด สปอนเซอร์ชุดนะคะ
นี่คือเบปากใส่กล้องคอย
สิบคนนะคะ อย่าให้เรายิ้มเดี๋ยวเราเป็นนางงามเก่าเด้นั่น
อีหลีตี
เดี๋ยว
สวยเลยดิพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดช่อง
นี่
เดี๋ยว
จึ้งจึ้งแล้วหนึ่ง
มีค่ะ มีมีมีรูป เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นขึ้นพาดหัวให้ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่สองกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ช่องช้างกพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
ลำเพลิน Official คร
บ๊ายับายค่ะ
บ บ๊ายบาย